ขอบคุณเพจผู้แปล ดับเบิลยู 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 ดอท ช็อกโก้มังงะ ดอท คอม ติดตามการ์ตูนเรื่องอื่นๆ หรืออ่านต่อยาวๆได้ที่เว็บได้นะคะ
มีคนมาอีกแล้วเหรอ ในถิ่นทุรกันดารทางใต้เนี่ยคึกคักจริงๆเลยนะ ห้อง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  เอ๊ะ เฮ้ เดี๋ยวก่อนสิ จะไปไหนเนอะ ในที่สุดก็มีคนงี่เง่าบุกเข้ามา ต้องรีบหาใครสักคนมาเป็นความสนใจของเขา เพื่อที่จะได้ให้ข้าได้เป็นอิสระ ที่วิ่งผ่านไปเมื่อกี้นี่มัน เอ๊ะ คนคนนี้ยังดูหนุ่มอยู่เลย แถมลมหายใจของเขายังเหมือนคนธรรมดาอีกด้วย ไม่ ไม่จริง ผู้ที่สามารถฝึกฝนเจตจำนงแห่งดาบได้นั้น ย่อมเป็นผู้ที่ไร้เทียมทานอย่างแน่นอน ได้ยินว่าพวกปีศาจเฒ่าชอบแสร้งทำเป็นอ่อนโยนเหมือนหมูกินเสือ ข้าน้อยบุกรุกเข้ามาในพื้นที่นี้ มันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วจริงๆเจ้าค่ะ ผู้อาวุโสโปรดอภัยให้ข้าด้วย เออ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนสิ อีกแล้วเหรอเนี่ย แต่ละคนพากันเรียกข้าว่าผู้อาวุโสกันหมดเลย ข้าดูเหมือนคนแก่ขนาดนั้นเลยหรือไง เออ คือว่าเนอะ ข้ายังไม่ได้ว่าอะไรเจ้าเลย จะว่าไปเจ้ามาที่นี่เพื่ออะไรกัน อะ คือ เอ๊ะ ดูจากท่าทีของคนพวกนั้นก่อนก็แล้วกัน ทางเข้าอาสม พวกเจ้ามาที่นี่ด้วยเหตุใด สำนักเซียนกวงหลิง หวี่ฉีจือ ศิษย์พี่ พลังวิญญาณบนผิวของนางหมดแล้ว ทำไมเราไม่เข้าไปจับนางเดี๋ยวนี้เลยล่ะ ลังเลอะไรอยู่เล่า เจ้าโง่ เจ้าคิดว่าคนธรรมดาที่ไหนจะมาอยู่ในอาสมกลางป่าในภูเขานับแสนกัน ทั้งพยัคฆ์หมอก ทั้งมังกรต่างก็ชอบซ่อนตัวอยู่ที่นี่ ไม่แน่ว่าบุคคลนั้นอาจจะเป็นปรมาจารย์ก็ได้นะ เราอยู่ในระดับสร้างรากฐานเท่านั้น หากทำให้เขาขุ่นเคือง เข้าแล้วก็ เจ้าจะตายโดยไม่รู้ตัวนะ เอ๊ะแต่ว่าศิษย์พี่ นี่คือจุดเชื่อมต่อของเผ่าปีศาจกับโลกแห่งเซียนนะขอรับ จะมีคนอาศัยอยู่ได้อย่างไรกัน เจ้านั่น ดูไม่เหมือนปรมาจารย์อะไรเลย ใช่แล้ว ไหนเจอสุนัขหน้าโง่ข้างๆนั้นอีก ดูไม่เหมือนสุนัขทั่วไปเลยสักนิด ไม่กลัวทางใดก็กลัวทางหนึ่ง เมื่อออกมาภายนอกยังไงก็ต้องระวังไว้ก่อน คำนับ เราเป็นสาวกของสำนักเซียนกวงหลิงมาที่นี่เพื่อจับตัวผู้ทรยศขอรับ โปรดอย่าหลงเชื่อคำลวงของนางนะขอรับ สตรีผู้นี้คือปีศาจ นางฝึกฝนวิชาปีศาจที่ชั่วร้ายจนถึงกับสละชีพครอบครัวตน แล้วนางยังทำร้ายสาวกร่วมสำนักอีกหลายๆคนอีกด้วย และตอนนี้นางกำลังหลอกท่านอยู่ เออจะว่าไงนะ ไม่ว่านางจะแต่งตัวอย่างไรท่านต้องมองให้เห็นถึงโฉมหน้าที่แท้จริงของนาง ศิษย์พี่วี ทักษะการแสดงสุดยอดไปเลย ทำไมจะต้องทำให้ยุ่งยากอีกล่ะ บอกตรงๆไปเลย คนโกหก เจ้าน่ะ พวกเจ้าสำนักเซียนกวงหลิง นั่นแหละที่สมคบคิดกับปีศาจ และยังคิดที่จะส่งตัวข้าไปให้ราชาปีศาจอีกด้วย พ่อข้าต้องการจะแฉพวกเจ้า พวกเจ้าถึงทำลายครอบครัวของข้าจนหมดสิ้นยังไงล่ะ มีราชาปีศาจที่ชื่นชอบมนุษย์ผู้หญิงด้วยล่ะ นี่ดูเหมือนพวกเจ้าทั้งสองฝ่ายจะไม่ได้โกหกนะ ทำยังไงดีล่ะ ฮะ พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่ ยังจับตัวมาไม่ได้หรือไง มัวมาทำอะไรกันที่นี่ เออ คือว่า มีคนอยู่เน่ะ บทขยี้มันซะ เออ แค่คนธรรมดาธรรมดาคนเดียวทำให้พิธีราชาภิเษกต้องล่าช้าออกไป พวกมนุษย์นี่ช่างไร้ประโยชน์ซะจริง ศิษย์พี่ จะทำยังไงกันดีล่ะ ช่างเถอะ ยังไงปีศาจนี้ก็มีพลังในระดับแม่ทัพปีศาจเช่นกัน ปล่อยให้พวกมันจัดการนั่นแหละ ขุมพลังแห่งเผ่าปีศาจกระทิงพวกนี้ มีร่างกายที่เปรียบดังอาวุธวิเศษที่ไร้เทียมทาน ฟันแทงไม่เข้า จากนี้ไปก็เหมือนปลาตายในอวนนั่นแหละ ไม่แน่ว่าเราอาจจะเก็บเม็ดยาปีศาจได้นอกเหนือจากการถลกหนังนางนั่นออกมา พ่อคนดี งั้นก็คงไม่ต้องเสแสร้งแล้วสินะ ปีศาจกระทิงเหล่านั้นล้วนเป็นแม่ทัพปีศาจรวมกับนักยุทธระดับสร้างรากฐานเหล่านั้นแล้ว ท่านผู้อาวุโสจะไม่เป็นอะไรล่ะ ท่านผู้อาวุโสเหรอ ไม่นึกเลยว่าสำนักเซียนกวงหลิงจะสมคบคิดกับปีศาจจริงๆ คราวนี้น่าสนุกแฮะ ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วก็ พวกเจ้าก็เข้ามาพร้อมกันเลยสิ อย่ามัวแต่เสียเวลาอยู่เลยนะ เจ้านี่มัน ฮ่อ <laughs> เอาละ ฮ่อ วัตถุดิบระดับสูงก็ต้องจัดการด้วยวิธีที่ง่ายที่สุด นี่มัน เอ๊ะ เขาสังหารแม่ทัพปีศาจด้วยกิ่งไม้แค่กิ่งเดียว ช่างเป็นเจตจำนงแห่งกระบี่ที่น่ากลัวจริงๆ พลังของท่านผู้อาวุโสท่านนี้ อย่างน้อยก็ต้องอยู่ในระดับหยวนอิง หรือไม่ก็ต้องระดับฮวาเซินสินะ <laughs> หากเป็นเช่นนั้นล่ะก็ ความแค้นของข้าก็ไม่แน่อาจจะ <laughs> ก็แค่พวกไร้ความสามารถ ข้ากะไว้แต่แรกแล้วเชียว สังหารแม่ทัพปีศาจทั่วไป ได้รับค่าขอบเขตกระบี่แปดร้อยแต้ม แค่แปดร้อยแต้มเองแหละ แต่ก็ดีกว่าไม่มีแล้วนะ งั้นต่อไป ไม่ไม่จริงนะ เจ้านี่แสร้งทำเป็นหมูกินเสือหรือยังไง เออ แถมยังเป็นเสือโคร่งชั้นยอดด้วย <laughs> ท่านผู้อาวุโสข้าผิดไปแล้ว โปรดอภัยให้ข้าด้วยเถอะ รีบหนีเร็วเข้า รีบไปหาท่านราชากัน จะหนีเหรอ <laughs> ฮ่ออ้อ อ้อ เมื่อครู่จะพูดว่าผิดไปแล้วหรือเปล่านะ ข้าฟังไม่ค่อยชัดนะ เออท่านท่านผู้อาวุโส <coughs> ข้า คือคือข้า ว่าไงล่ะ ไปซะ เดี๋ยวนะ ถ้าเราสังหารเขาที่นี่สำนักเซียนกวงหลิงและราชาปีศาจก็ไม่รู้เรื่องนี้สิว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย พวกเขาไม่รู้แล้วจะมาที่นี่เพื่อแก้แค้นได้ยังไง ข้าก็จะพลาดคะแนนประสบการณ์ไปมากเลย จัดการเขาสิ จัดการเขาเลย <laughs> ต้องหลอกผู้ชายคนนี้ เขาจะได้ไปพาคนอื่นมาอีกถึงจะได้ ขอบเขตกระบี่ของข้าก็จะยกระดับขึ้นไปอีก วันนี้ข้าจะทิ้งไว้ชีวิตเจ้า ไปบอกประมุขของเจ้าและราชาปีศาจนั่นซะ ว่าซุนหวีเหลียน จะอยู่ในความคุ้มครองของข้า ท่านผู้อาวุโส แม้ข้าจะมีชีวิตอยู่ได้แค่อีกวันเดียว ก็อย่าหวังว่าพวกเจ้าจะทำร้ายนางได้ เอ๊ะ ว่าไงนะ ข้าข้า ข้า ไม่ต้องตายอย่างนั้นเหรอ ยังไม่รีบใส่หัวไปอีก ขอขอรับขอรับ ไปแล้วขอรับ เข้าไปแล้ว <laughs> ท่านผู้อาวุโส เป็นอะไรไปเจ้าคะ เออ ข้าไม่เป็นไร แค่บาดเจ็บเล็กน้อยน่ะ ช่วยพยุงข้าเข้าไปหน่อยสิ เออ นี่เจ้ากำลังแสร้งทำอะไรอยู่ ทักษะการแสดงแบบนี้ยังกล้าที่จะใช้อีกเหรอเนี่ย เจ้านั่น หรือว่าเมื่อกี้จะเป็นพลังเฮือกสุดท้ายจริงๆ แง่สิ เจตจำนงแห่งดาบน่าสะพรึงกลัวขนาดนั้น คนที่สามารถใช้วิชาระดับนี้ได้ทั้งที่อายุยังน้อยๆ จะไม่มีชื่อเสียงได้อย่างไร ที่นี่ต้องมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ต้องรีบไปแจ้งท่านประมุขเรื่องไอ้เจ้าบ้านี่ ทำให้ข้าต้องอับอายในวันนี้ ฮึ ข้าจะต้องกลับไปเอาคืนให้สาสมเลยทีเดียว แล้วก็ยายซุนหวีเหลียนนั่นด้วยรอก่อนเถอะ อย่าทำเป็นดีใจไปหน่อยเลย <laughs> ข้าไม่เป็นอะไรแล้วล่ะ ขอบใจเจ้ามากนะ อะ ท่านผู้อาวุโส อะไรกัน วิธีล่อเหยื่อชายผู้นี้น่าไม่อายจริงๆ ท่านผู้อาวุโส ไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอเจ้าคะ ข้าไม่เป็นอะไรจริงๆ เจ้าไม่ต้องห่วงนะ ท่านผู้อาวุโส ท่านปล่อยเขากลับไปเช่นนี้ ข้าเองเกรงว่า สำนักเซียนกวงหลิงที่อยู่เบื้องหลังเขาจะต้องไม่ยอมแน่ๆ <laughs> นั่นแหละ สิ่งที่ข้าต้องการ ก็คือให้พวกเขาไม่ยอมนั่นแหละ แต่มีข่าวลือว่าสำนักเซียนกวงหลิง มีผู้อาวุโสหลายคน ซึ่งอย่างต่ำอยู่ในระดับหยวนหญิง ไปจนถึงระดับถอดจิตเลยนี่ แล้วก็ราชาปีศาจนั่นด้วย ข้าเป็นหนี้ชีวิตท่านผู้อาวุโส แต่หากท่านต้องตกอยู่ในอันตรายเพราะข้า ข้าว่ามันไม่ใช่ เอาละเอาละ เจ้าวางใจเถอะ ตราบใดที่เจ้าอยู่ในขอบเขตบ้านหลังนี้ ข้าสามารถรับรองได้เลย ว่าในใต้หล้านี้ไม่มีใครทำร้ายเจ้าได้แน่ หืม ท่านผู้อาวุโส ความเมตตาของท่านผู้อาวุโสข้าน้อยจะต้องตอบแทนแน่นอนเจ้าค่ะ ไม่ทราบว่าท่านจะสามารถรับข้าเป็นศิษย์ได้หรือไม่ หากท่านยินดี จากนี้ไปข้าก็จะเต็มใจรับใช้ท่านในฐานะลูกศิษย์ อ๋อ คือ เอิม ถึงแม้ข้าจะไร้พ่ายในขอบเขตกระบี่นี้ แต่โดยพื้นฐานแล้ว ข้าไม่ต่างจากคนง่อยไร้ฐานการฝึกตนเลยนะ จะสอนอะไรเจ้าได้บ้างเนี่ย ขอโทษนะ ข้าไม่เคยรับลูกศิษย์เนี่ย เจ้า ตรวจพบร่างวิถีกระบี่ เปิดภารกิจสุ่ม รับร่างวิถีกระบี่มาไว้ภายใต้สำนัก จะได้รับรางวัลพิเศษ อ๋อ อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอ นี่มัน เอิม ก็จริง ท่านผู้อาวุโสคงไม่อาจอย่างรู้ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยหรอก เขาไม่ได้คิดจะดูถูกคนธรรมดาไร้ความสามารถอย่างข้าแน่ๆ ยิ่งไปกว่านั้น เรายังไม่รู้มิตรรู้ศัตรู เขาจะรับข้าได้อย่างไร ข้าไม่เคยรับลูกศิษย์ก็จริง แต่ว่าเจ้าจะเป็นข้อยกเว้น อะ ท่านผู้อาวุโส พูดจริงๆเหรอคะ จากวันนี้เป็นต้นไป เจ้าจะเป็นลูกศิษย์ของข้า เอ๊ะ ท่านผู้อาวุโสรับข้าแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม อืมอืม ยังจะเรียกผู้อาวุโสอีกเหรอ เปลี่ยนเถอะ หรือว่าท่านผู้อาวุโสอยากจะ อยากรับข้าเป็นศิษย์อย่างว่า แต่ว่ามัน ช่างเถอะ ท่านผู้อาวุโสยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยข้าไว้เชียวนะ นี่เป็นบุญคุณที่ยากจะทดแทน ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว หากข้าสามารถล้างแค้นให้กับตระกูลซุนได้ ทำไมข้าจะไม่ทำล่ะ ข้าซุนหวีเหลียน คารวะท่านอาจารย์ อืมอืม เรื่องวิถีกระบี่ กายเทพโดยกำเนิด หายากในโลก มีปราณเกิงจิน หล่อเลี้ยงตั้งแต่เกิด เยี่ยมเยี่ยม หลังจากรับมาเป็นลูกศิษย์แล้ว ท่านจะได้รับรางวัลพิเศษ ฮ่าฮ่าฮ่า แบบนี้ก็ดีไปเลย <laughs> ขอแสดงความยินดี ท่านได้ทำภารกิจสุ่มสำเร็จแล้ว ได้รับรางวัลทักษะ แปลงจิตจำนงแห่งกระบี่ การผสมผสานปราณกระบี่ เปลี่ยนให้เป็นพลังวิญญาณที่สูงขึ้น เอ๊ะ เติมพลังให้กระบี่อย่างนั้นเหรอ แต่ภายในขอบเขตกระบี่แห่งนี้ ปราณดาบของเราเป็นอนันต์อยู่แล้วนี่นะ ไหนลองดูซิจะได้ผลยังไง อืม นี่ นี่มัน เป็นไปได้ยังไงกันล่ะ ต้นไม้เหี่ยวเฉาต้นนี้ ห้องห้องห้อง ห้องห้อง เป็นพลังชีวิตที่แข็งแกร่งจริงๆ ห้องห้องห้อง อาการบาดเจ็บของข้ากำลังจะฟื้นตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว วิชาระดับนี้ข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยในโลกนี้นะ ชายผู้นี้เป็นมนุษย์เซียนอย่างแน่นอน ดูเหมือนแค่ใส่ปราณแห่งกระบี่ลงไปก็สามารถทำได้แล้วสินะ สารอาหารในบริเวณนี้เบาบางมากก็ยังสามารถเติบโตได้ดีขนาดนี้ แต่ถ้าใช้ปราณดาบได้โดยไม่ต้องเสียเงินแล้วก็ ข้าจะใช้ให้หมดเลย <laughs> ครึ่งวันต่อมา ห้องห้องห้อง ยีเหลียน รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงได้รับเจ้ามาเป็นศิษย์ อืม ข้าไม่ฉลาดไม่รู้หรอกเจ้าค่ะ ว่าท่านกำลังคิดอะไรอยู่ แต่ถ้าหากว่าท่านต้องการ เออ ข้าก็ยอมทำทุกอย่าง เพียงแต่ว่า มันเร็วเกินไปไหมเจ้าคะ ข้าเองยังไม่ อุตส่าห์ได้ศิษย์มาคนหนึ่ง สมองปกติไหมเนี่ย เออ แผ่นดินเทียนหยุนนั้นยิ่งใหญ่ มักจะมียอดฝีมือที่แสนจะน่ากลัวถือกำเนิดขึ้นทุกวัน พวกเขาบางคนมีกายสิทธิ์และสายเลือดของเทพ บางคนก็ได้รับโอกาสบางอย่าง ทำให้แดนเซียนกลายเป็นแหล่งรวมยอดฝีมือได้ภายในไม่นาน เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นแบบไหน ข้าถูกท่านรับมาเป็นศิษย์ได้ แสดงว่าเป็นอย่างที่สอง ผิดแล้ว <laughs> เจ้าเป็นทั้งสองอย่างต่างหากแล้ว หมายความว่ายังไง ยายนี่มีกายสิทธิ์ด้วยเหรอ ไม่น่าใช่นะสิ หากมีกายสิทธิ์จริงๆ แล้วทำไมราชามารอย่างข้าถึงได้มองไม่ออกล่ะ ท่านอาจารย์ท่านหมายความว่า ข้ามีกายสิทธิ์เหรอ ถูกต้องแล้ว เจ้ามีกายสิทธิ์ บางที นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ถูกราชามารจ้อง กลางผืนป่า เออ เออคือคือว่า เฮ้ย <laughs> มีอะไรก็รีบว่ามาเถอะ เออคือคือ ชักช้าอยู่นั่นละ ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์คะ แล้วข้ามีกายอะไรอีกเหรอสุดยอดหรือเปล่า สุดยอดอยู่แล้ว เจ้ามีกายดาบเต๋า เหมาะกับการใช้ดาบที่สุด เป็นไปไม่ได้ กายพิเศษแบ่งออกเป็นกายธรรมดากายวิญญาณกายพิเศษ กายยี่หวงกายเทพและกายเต๋า ข้าเป็นราชามารแค่มีกายพิเศษเท่านั้น ยายนี่มีกายระดับสูงสุดอย่างนั้นเหรอ อืม กกายดาบเต๋า นี่คือเหตุผลที่ข้าถูกลัทธิเซียน กวางหลิงและราชามารจ้องอย่างนั้นล่ะ แค่ลัทธิเซียนกวางหลิง และราชามารน่าจะมองไม่ออกหรอกนะ มิเช่นนั้นพวกมันคงส่งมารมาจับตัวเจ้าไปแล้ว แต่ว่าท่านอาจารย์ ข้าไม่เคยแสดงพรสวรรค์ใดๆออกมาเลยนะ ยอดฝีมือในตำนานที่ว่าเนี่ย มักจะแสดงพรสวรรค์ออกมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ กายดาบเต๋าแตกต่างจากกายสิทธิ์อื่นๆหลังจากตื่นขึ้นแล้วพรสวรรค์ถึงจะแสดงออกมา มิเช่นนั้นอย่าว่าแต่ลัทธิเซียนกวางหลิงเลย และที่อื่นๆก็คงจะทนไม่ไหวพากันมาแย่งตัวเจ้าไปแน่ ถ้าหากว่าข้ามีพลัง ครอบครัวของข้าก็คงจะไม่ <laughs> ท่านอาจารย์ได้โปรดสอนข้าที ว่าข้าจะสามารถปลุกกายดาบเต๋าได้อย่างไร ข้าต้องการแก้แค้นน่ะ ถ้างั้น ก็เริ่มจากสัมผัสจิตแห่งดาบก่อนเลยแล้วกัน